ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 ห้อง 1นักเรียนชายต่อหญิงเป็น3ต่อ5ต่อมานักเรียนหญิงมาเพิ่ม20คน นักเรียนชายลาออกไป4คนทำให้อัตราส่วนเปลี่ยนแปลงไปเป็น1ต่อ2นะนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงเป็น1ต่อ2เขาบอกว่าเดิมเนี่ยห้องนี้มีกี่คนก็คือตอนแรกสุดเนี่ยห้องนี้มีกี่คน โอเค ก็คือชายต่อหญิงเป็น3ต่อ5เนี่ยก็ต้องเพิ่มอัตราส่วนเข้าไปจาก3ต่อ5ก็แสดงว่าให้ผู้ชายเนี่ยมี 3x คน เพราะว่ามันไม่ได้มี3คนนะ ผู้หญิงก็จะมี 5x คน ตอนหลังนักเรียนหญิง เนี่ยมาเพิ่ม20คน นักเรียนชายลาออก4คน ก็จะเป็น 5x บวก20กับ 3x ลบ4นะตอนหลังซึ่งอัตราส่วนตอนหลังเนี่ยเทียบกันเป็น1ต่อ2ก็จะได้ว่า 3x ลบ4ต่อ 5x บวก20คิดเป็น1ต่อ2คือ1ส่วน2ก็คิดเป็นเศษส่วนแล้วคูณไขว้ แก้สมการหาตัวแปรธรรมดา2ก็ขึ้นมาคูณข้างบน 5x บวก20ก็มาคูณข้างบน แล้วก็คูณกระจายนะสมบัติการแจกแจง ย้ายข้างย้ายข้างตัวแปรก็ย้ายมาอยู่กับตัวแปรก็จะเป็น 6x ลบ 5x 8เป็นลบก็ย้ายไปบวกก็เป็น20บวก8ก็จะได้ x เท่ากับ28ซึ่งตอนแรกเนี่ยนักเรียนชายมี 3x คนนักเรียนหญิงมี 5x คนรวมกันแล้วก็จะมี 8x คนนะ รวมตอนแรกเนี่ย รวมตอนแรกมี 8x คน แล้วก็รู้แล้วว่า x คือ28เพราะฉะนั้นตอนแรกก็จะมี ตอนแรกมีนักเรียนทั้งหมดเนี่ย8คูณกับ28ก็จะเป็น224คนนะ เสร็จแล้ว